สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไม่ได้เช็คพลังงานหลายวันเลยทีเดียว วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ มาดูว่าช่วงสัปดาห์นี้ เจ็ด วันของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ มาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภ ว้าว Sunrise นะคะ วิว เดี๋ยวนะ ชาวราศีพฤษภ สเปร September อืม ไพ่ออกมาอย่างรวดเร็วมากๆเลย Sunrise ค่ะ นี่คือสัญญาณแรกของคุณ พระอาทิตย์ตกนะคะ New Create Idea New Adventure ไอเดียใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ จะทำให้คุณสดชื่นและสดใส ทำให้คุณมีพลังนะ ชาวราศีพฤษภ ถ้าในช่วงสัปดาห์นี้คุณรู้สึกว่า หมดพลังหรือว่ากำลังที่จะแบบว่าเหมือนคุณต้องสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ สร้างแรงกระตุ้นบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ Family Wishes come true นะคะ ความฝันของคำว่าครอบครัวนะคะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณ คุณอธิษฐานถึงอะไรไว้กำลังจะเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเรื่องอะไร September กันยายนนะคะ กันยายน ชาว ราศีธาตุดินนะคะ ราศีกันใช่ไหม ราศีกันพฤษภกันมังกรคือสัญญาณของธาตุดินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นราศีพฤษภถ้าเหมือนกับคุณมีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง หรือว่าคุณกำลังมีแรงผลักดันอะไรบางอย่างในตัวเอง มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นหรือว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้นกับคุณในช่วงกันยานะคะ หรือว่าแบบการการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือว่า timing บางอย่างของคุณในช่วงกันยาจะดีมากนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เป็นมิถุนาใช่ไหมมิถุนาสิงหากันยา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลัง speed กับตัวเองอยู่ในบางเรื่อง ไม่ว่าจะตามหาอะไรบางอย่างในตัวเองก็ตาม มันอาจจะเป็น สิ่งที่ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกันยายน อาจจะเป็นการเดินทางนะคะ หรือว่าการอธิษฐานการขอ การเดินทางต่างประเทศ หรือว่าการได้พบเจอสิ่งที่คุณค้นหา เหมือนคุณกำลังได้ค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเองเจอด้วย ชาวราศีพฤษภ มาดูอีกค่ะว่า ชาวราศีพฤษภสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสัญญาณ Money pass Money waiting for you to find it ชาวราศีพฤษภเงินรอให้คุณตามหาอยู่ เงินกำลังรอให้คุณตามหา คุณกำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่ คุณต้องแบบเหมือนกับว่าในช่วง ออกัส ในช่วงสิ่งที่ตอนนี้ที่คุณทำ Great Passion ว้าว อย่างที่รู้สึกว่าคุณกำลังเกิดไอเดียนะคะ หรือว่าคุณกำลังตามหาค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่ก็ตามชาวราศีพฤษภ ไอเดียใหม่ๆนะคะ adventure ใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ จะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากทำสิ่งนี้ ฉันสนใจสิ่งนี้ หรืออาจจะเป็นบางอย่างที่กระตุ้นให้คุณผลักดัน ให้คุณทำในสิ่งที่คุณฝันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งาน จ็อบใหม่ๆ เงิน การหาช่องทางการเงินใหม่ๆ หรือว่าการสร้าง passion อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณจะได้ได้สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจพลังใจของคุณเกิดขึ้น อาจจะเป็นช่วงเร็วๆนี้ที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นใน speed นี้ในช่วง เจ็ด วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าหาพลังให้กับตัวเอง หาจุดเปลี่ยนให้กับตัวเอง หาโอกาสใหม่ๆ หรือว่าสร้างกิจกรรมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ให้คุณรู้สึกว่าสดชื่นและมีความสุข เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่ง passion นะคะ ตามหา passion ของคุณ ตามหาในสิ่งที่คุณรอ เพราะเงินรอคุณอยู่ เงินรอคุณอยู่มากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการการเดินทาง หรือว่าสิ่งที่คุณขอกำลังจะเข้ามาในช่วงสิงหาแล้วก็กันยาด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ทีนี้มาดู ไพ่ ว่า เคลียร์นะคะ Energy พลังงานชาวราศีพฤษภในช่วงสัปดาห์นี้ เจ็ด วันนี้นะคะ ที่คุณเข้ามารับชม อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ <laughs> อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World เห็นไหม ที่พูดไปว่าเหมือนกับว่าคุณกำลังแบบได้เดินทาง ได้เดินทางต่างประเทศ ได้ต้อง The World มันคือสิ่งใหม่ มันคือการเปลี่ยนแปลง มันคือการโยกย้ายสู่ความ ความสุขที่ดีกว่า สู่โอกาสที่ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงอย่างที่ อย่างที่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆ การเดินทาง เฉลิมฉลอง หรือว่าการพักผ่อนบางอย่าง หรือว่าการเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศ หรือคุณกำลังค้นหาบางอย่างของคุณเจอ จุดเปลี่ยนบางอย่างของคุณในการเดินทาง อาจจะไป เอ่อค้นหาอะไรบางสิ่งที่คุณกำลังตามหานั้นเจอนะคะ นี่คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จสู่สิ่งที่ดีกว่า สู่ โห สู่การเปิดโลกที่กว้างมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนบางอย่างในตัวตนคุณกำลังผลักดันให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเป็น เชื่อในสิ่งที่คุณมี จังหวะชีวิตบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าพยายามมามากแล้ว มันยัง มัน มัน มันเพิ่งเกิดขึ้น หรือว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยระยะเวลาบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ จ็อบใหม่ การเดินทางครั้งแรกนะคะ หรือว่าเดินทางต่างประเทศ หรือว่าการเดินทางไปสู่โชคที่ดีกว่าของชีวิตในเรื่องของการตำแหน่งงาน ตำแหน่งสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย อย่างที่บอกว่าไอเดียความเป็นตัวตนของคุณ จะทำให้คุณได้สร้าง สร้างสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น สร้างพลัง สร้างเงิน สร้างงาน สร้างอิสรภาพของคุณ ชาวราศีพฤษภ งดงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็เรียกได้ว่าบางอย่างที่คุณรอคือ คือมันอาจจะรอแบบท้อและเหนื่อยล้า แต่ว่าคุณกำลัง คุณต้องสร้าง passion ใหม่ๆของตัวเอง แปดถ้วย สร้าง passion ใหม่ๆ หา passion ให้กับคุณ เดินตาม passion กระตุ้นพลังงานของตัวเอง ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เบื่อ เซ็ง หรือว่าอยู่ติดอยู่กับอะไรเดิมๆนะคะ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของบางอย่างที่มันวนๆ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวคุณเอง เพราะนี่คือการก้าวกระโดดสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าของคุณแน่นอน ชาวราศีพฤษภ สี่ถ้วย ตัดเรื่องราวของอารมณ์ อารมณ์ความนอยความเบื่อความล้า อารมณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ อะไรอึมครึมที่อยู่กับตัวเอง วนๆเวียนๆอยู่กับตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ออกไปสู่กิจกรรมใหม่ๆ หาพลังให้กับตัวเอง หากิจกรรมใหม่ๆที่ทำให้คุณมีความสุขมากกว่า แล้วก็ดีกว่านะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าคุณมีหนทางการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินแน่นอน แล้วก็เรื่องของอื่นๆ เพราะว่าถ้าบางอย่างมันกำลังวนเดิมๆ และไม่ทำกระตุ้นตัวเองขยับขยายไปไหน คุณจะเสียสุขภาพจิต สุขภาพกาย แล้วก็สุขภาพใจ ร่างกายด้วยที่สำคัญ เพราะว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ สุขภาพมันถดถอยลง ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมวลสารต่างๆนานามากมาย ความคิดความเครียดซึมเศร้าอะไรบางสิ่งอย่างที่มันติด เพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่คุณจะต้องสดใสและทำสิ่งใหม่ๆแล้ว เพราะว่าพลังใจพลังกาย ร่างกายของคุณรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณจะมีพละกำลังที่คุณสามารถที่ไปทำอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ มีสติกับตัวเอง สามารถตัดสินใจอะไรได้ ง่ายขึ้น มั่นใจมากขึ้น อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่าย นะคะ ในระหว่างที่คุณกำลังเดินไปสู่ความสำเร็จ ในระหว่างที่คุณเดินไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ขอให้คุณได้ตื่นรู้กับคำว่าธรรมชาติ แล้วก็ความฝันไอเดียของคุณ คุณกำลังเจอในสิ่งที่คุณกำลังรอ คุณกำลังดึงพลังงานบางอย่างที่เข้ามาในตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะเป็น จินตนาการ ความสุขที่คุณมีนะคะ ความ ความเพ้อฝันที่เรามี เรามีความฝัน เรามีแรงบันดาลใจ แต่ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเอง คุณจะต้อง คุณจะต้องเพิ่มทักษะเรียนรู้ แล้วก็ก้าวไปด้วยตัวคุณเอง คุณถึงจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังลังเล หรือว่ากำลังแบบอยู่ในห้วงจังหวะ เวลาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ขอให้คุณอย่าเชื่อใจ ไว้ใจใครง่ายนอกจากตัวตนของคุณเท่านั้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็วางแผน plan ให้ดี The Tower เกิดขึ้น ควบคุมอารมณ์ control ของตัวคุณเองให้ดี The World แล้วก็ The Tower เกิดขึ้น ในช่วงสัปดาห์นี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้าไม่หาสมดุลบางอย่างกับตัวเอง มันอาจจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าระเบิดอารมณ์ของตัวเองด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะ control ได้จง control ตัวเอง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง balance หาสมดุลให้กับชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดอารมณ์ การเดินทาง การกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ต้อง ระวังใจของตัวเองให้ดีนะคะทุกคน หาความสุขให้กับตัวตนของคุณมากกว่านะคะ เพราะว่าคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นผู้ที่สร้างความสำเร็จ คุณ คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ กำลังเข้ามาท้าทายคุณ ว้าว นี่คือไพ่สองใบที่หล่นมา ที่กำลังจะบอกคุณ ราชาเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญเกิดขึ้น นี่คือคุณธาตุดินพฤษภนะคะ คุณกำลังมีงานเข้ามา มีเงินเข้ามา มีจ็อบเข้ามา มีความสำเร็จเข้ามา คุณกำลังได้หยิบจับอะไรที่เป็นอะไรบางอย่างที่มันไกลเกินเอื้อม อะไรบางอย่างที่ได้มาจากคุณค่า ด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ คุณจะมีหนทางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และก็การก้าวต่อไปสู่แบบแรงผลักดันตัวเอง เหนื่อยนะ สู้นะ ลุยนะ แต่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้หยิบจับอะไรในเรื่องของในเงินที่แบบก้อนใหญ่มากกว่า ฟื้นฟูในด้านการเงินสุขภาพ ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลมาเทมา เมื่อคุณหาจุดเปลี่ยนจุดใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง เพราะว่าเงินรอคอยให้คุณตามหาอยู่นั่นเอง หรือถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าอิ่มตัวอะไรบางอย่างในตัวเอง เบื่อเซ็งมากๆเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ทำกิจกรรมใหม่ๆสร้าง energy ใหม่ๆ อย่างที่บอกค่ะ ทำให้เราสดชื่นสดสดใส และทำให้เรามีพลังร่างกายด้วย ทำให้เราสุขภาพเราดีมากขึ้น เพราะยิ่งอายุมากขึ้น อย่างที่บอกค่ะ มันจะต้องมี มันจะต้องหา passion ตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองในช่วงวัยเวลาวันเวลาที่เดินไป เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของ เซอร์ไพรส์นะคะ ข่าวดี offer ของขวัญ แล้วก็เงินที่คุณกำลังได้หยิบจับความฝันของคุณที่กำลังจะกลายเป็นจริง แหม หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณอาจจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ในช่วงอาทิตย์นี้ หรือความฝันนั้นที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือความมั่งคั่งและการได้หยิบโอกาสงานเงินที่กำลังจะเติบโตในช่วงเดือนที่บอกไปนั่นเองค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ ขอคำตอบชาวราศีพฤษภค่ะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ ว้าว Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินทองจะไหลมาเทมา และนี่คือ Opportunity ต้องเปิดโอกาสให้คุณเติบโตในทิศทางความสำเร็จที่ดีกว่า และหนทางใหม่ๆนะคะ ชาวราศีพฤษภวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ